เคี้ยว2ใบก่อนนะครับ ลิ้นจะมีอาการชานิดๆส่วนความรู้สึกอื่นๆก็ ยังปกตินะครับ เริ่มจะมีอาการแบบ กระปรี้กระเป๋าเล็กๆนะครับ ผมก็จะเคี้ยวใบที่3นะครับ ตอนนี้แดดกี่องศาไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า ร้อนมาก ร้อนนรก ร้อนสุดๆ แต่ผมก็ยังสบาย
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 52 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะ ซ้อมลองรันนะครับ วันนี้เป็นเวลา 9 นาฬิกานะครับหรือ 9 โมงเช้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ 1 สัปดาห์ก่อนที่จะ ไปวิ่ง บางแสน 42 นะครับ วันนี้จะเป็นวันเก็บระยะวันสุดท้ายของผมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะซ้อมแดด แล้วผมก็จะทำการทดสอบ การเคี้ยว ใบกระท่อมอีกครั้งนะครับ จากคราวที่แล้วผมเคี้ยวไป1ใบนะครับ พร้อมกับระยะทางที่ วิ่งไปประมาณ5กิโลเมตรซึ่งได้ผลที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบวิ่งยาวๆ โดยระยะประมาณ30กิโลเมตรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทดสอบ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับว่าการเคี้ยวใบกระท่อม มีผลยังไงบ้างต่อการวิ่งนะครับ โดยเฉพาะ การซ้อมแดดวันนี้ เพราะผมได้ยินมาว่าการเคี้ยวใบกระท่อมทำให้ทนแดดนะครับไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็จะเห็นดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังผมนะครับ วันนี้ รู้สึกว่าฟ้าจะออกแนวฟ้าหลัวนะครับ หรือแดดไม่ค่อยจะแรงเต็มที่ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะยังเช้าอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับ โดยเริ่มต้นผมก็จะ เคี้ยว2ใบก่อนนะครับ เพื่อ เป็นการ ทดสอบดูนะครับว่าการเคี้ยวในระยะ 15-30 นาทีนี้จะมี ผลการออกฤทธิ์ยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ2ใบนะครับ ก็จะเคี้ยว สำหรับการเคี้ยว ใบกระท่อม เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ก็จะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอยู่ในปากนะครับแล้วก็กลืนน้ำลงไป แต่ กากเราจะไม่กินลงไปนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิด อาการ ท้องอืดนะครับหรือบางทีก็อาจจะทำให้อ้วกได้ ในบางกรณีนะครับ กลืนแค่น้ำลงไปนะครับได้ระยะ ประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็ คายกากทิ้งนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเห็นแดดบ้างแล้วนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างจะเริ่มร้อนนะครับ เหงื่อเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ครับ อัปเดตอาการนะครับ หลังจากที่ผมวิ่งมา 3 กิโลเมตรนะครับ ลิ้นจะมีอาการชานิดๆส่วนความรู้สึกอื่นๆก็ ยังปกตินะครับ เหงื่อตอนนี้ เริ่มท่วมแล้วครับ ในส่วนนี้เป็น ถนนเลียบ รางรถไฟนะครับ ซึ่ง ถ้าไปทาง ซ้าย อีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงสถานีเชียงใหม่นะครับ การวิ่งท่ามกลางแสงแดดและอากาศร้อนแบบนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ น้ำนะครับเราต้องเติมน้ำให้พออยู่ตลอดเวลาเพราะไม่งั้นเราจะเสี่ยงกับลมแดดหรือฮีทสโตรกได้นะครับ อากาศร้อนครับ ต้องเติมน้ำบ่อยๆ วันนี้จะเป็นการวิ่งที่ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับเพจสบายๆถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยผมก็จะจ็อกเล็กๆนะครับเพื่อรักษาระดับ heart rate ไว้ไม่ให้ขึ้นสูงเกินไปนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเก็บระยะ และ ซ้อมแดดเบาๆนะครับ อัปเดตอาการ หลังจากที่เคี้ยวใบกระท่อมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร เริ่มจะมีอาการแบบ กระปรี้กระเป๋าเล็กๆนะครับ เหมือนตื่นตัว คล้ายๆกับว่า กินกาแฟอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นผลแบบ ชัดเจนอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวก็ ต้องรอดู สภาพต่อไปอีกนะครับ หลังจากที่เคี้ยวใบกระท่อมไป2ใบแล้ว ตอนนี้วิ่งมาเป็นระยะทาง อยู่ราวๆ8 กิโลเมตรนะครับ ผมก็จะเคี้ยวใบที่3นะครับ ที่นี่สถานีรถไฟ สารภี เชียงใหม่นะครับ ในความรู้สึกตอนนี้นะครับ มีความสดชื่น กระปรี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ รู้สึกเหมือน วิ่งจะ เหนื่อยน้อยลงนะครับ วิ่งไปได้เรื่อยๆสบายๆเหมือนแดดจะไม่ค่อย รู้สึกแรงเหมือนเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้วิ่งด้วยเพส 5.45 นะครับ รู้สึกว่าจะมีอาการ เริ่มจะวิ่งชิวขึ้นนะครับ เป็นอาการที่ รู้สึกได้ชัดเจนนะครับ เหมือนว่า วิ่งแล้วความเหนื่อยน้อยลง นี่ผมไม่ได้อวยนะครับ เพจ 5.40 นะครับ ขามันลั่นมาเองนะครับ ไม่ได้การแล้วครับ ผมต้อง ชะลอความเร็วลง ให้เหลืออยู่ใน เพจที่วิ่ง สบายๆนะครับ เพราะว่า เหลือเวลาอีก7 วัน ผมจะต้องไป วิ่งฟู บางแสนนะครับ ต้องพยายามคุมเพจ และคุม heart rate ไม่ให้สูงเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บ วันนี้เน้นซ้อม เอาระยะ แล้วก็ซ้อมแดดนะครับ ถึงจะรู้สึกวิ่งไม่ค่อยเหนื่อยยังไง แต่น้ำก็ขาดไม่ได้นะครับ ต้องพยายามเติมตลอด ตอนนี้ 10:22 น.นะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับ อีกแล้วนะครับ เผลอลองยกนาฬิกามาดู วิ่งด้วย เพจ 5.45 อีกแล้วนะครับ สภาพอากาศแดดจัดเต็มครับ แต่เหมือน กับว่าตอนนี้ผมจะชินกับแดดเลยนะครับ แทบไม่รู้สึกว่า วิ่งอยู่กลางแดดหรือในร่มนะครับ ขาก็จะพาลั่น ไปเพชร5กว่าๆอยู่ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแยกตลาดป่าเหว จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะ โค้งกลับไปทางขวานะครับ เพื่อ กลับเข้าสู่ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ดอกสวยมากครับ ตอนนี้ผมเอา ผ้าเย็นมาคลุมหน้าไว้นะครับ เพราะว่า รู้สึก จะช่วย ลดความร้อนได้เยอะพอสมควรนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึง บ้านปากกองสารภีนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ เขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงขวามือตรงนี้ก็จะเป็น เสาหลักเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นยาง เป็นต้นยางนานะครับต้นแรกของถนนสายนี้นะครับ ส่วนข้างหลังผมก็เป็นเขตจังหวัดลำพูนนะครับ ในส่วนของถนน สายต้นยาง เชียงใหม่ลำพูน เส้นทางค่อนข้างจะร่มรื่นครับ มีร่มเงาเยอะ พอสมควร ตอนนี้วิ่งมาเป็นระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ ตัดออกมาเส้น เลียบรางรถไฟอีกครั้งนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เส้นนี้ เหมาะแก่การ วิ่งมากกว่าเส้นที่อยู่ สายในนะครับ เพราะว่าเส้นนั้น ถนนค่อนข้างจะแคบนะครับ บวกกับ เป็นเขตชุมชน ผมก็เลย ต้อง เอาผ้าโพก จมูกไว้ตลอดนะครับ เพราะ ช่วงนี้ต้องเซฟตัวเองพอสมควร เนื่องจากโควิดค่อนข้างจะระบาด เยอะมากนะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยปลีกตัวออกมาวิ่ง เส้นเลียบรางรถไฟจะดีกว่านะครับเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างจะโล่ง แบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่ โล่งๆ ต้นไม้ตรงนี้ ใบไม้ร่วงหมดแล้วครับ ก็จะเป็นการซ้อมแดด แทบจะไม่มีร่มไม้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เติม ใบอีกสักหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้แดดกี่องศาไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่า ร้อนมาก ร้อนนรก ร้อนสุดๆ แต่ผมก็ยังสบาย เหลืออีก7 กิโลเมตรนะครับ ไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้ ครบ 30 กิโลเมตรแล้วนะครับ 30.03 เดี๋ยวผมมาหาที่ร่มๆก่อนนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การทดสอบสำหรับการเคี้ยวใบกระท่อม ซ้อมแดดในวันนี้นะครับ ก็ได้ผลสรุป ที่ค่อนข้างจะชัดเจนได้นะครับว่า มีส่วนช่วย พอสมควรเลยนะครับ ในช่วงแรกของการเคี้ยวนะครับผมเคี้ยวไป2ใบ แล้วก็วิ่งไปได้ประมาณ5กิโลเมตรผลที่รู้สึกได้ก็คือมีอาการชาที่ลิ้น แล้วก็จะมีอาการตื่นตัวเล็กๆนะครับเท่าที่สัมผัสได้ หลังจากนั้น เป็นกิโลเมตรที่8นะครับผมก็เคี้ยวเพิ่มอีก1ใบ ช่วงระยะนั้นแดดก็เริ่มจะแรงขึ้นแล้วนะครับ สิ่งที่สามารถรู้สึกได้ก็คือรอบขาที่เริ่มจะลั่นขึ้น โดยที่เราไม่ค่อยรู้ตัวเลยนะครับว่า เรา วิ่งด้วยรอบขาที่ไวขึ้น และความเหนื่อยที่รู้สึกน้อยลงนะครับ ผลทดสอบก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ สรุปใจความได้ว่าการเคี้ยวใบกระท่อม ทำให้ เราสดชื่นขึ้น ทำให้เรารู้สึกถึงความเหนื่อยที่น้อยลง สำหรับการทดสอบ วิ่ง ลองรันท้าแดดในวันนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าที่บางแสนนะครับสวัสดีครับ